ทไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
นี่คือโฆษณาซิม สิบห้า สิบหก เอาใจวัยรุ่นสุดๆ
ขึ้นไปเลย
ใหม่ซิม สิบห้า สิบหก โทร สิบห้า สตางค์ เอส เอ็ม เอส สิบหก สตางค์ เน็ต สิบเจ็ด สตางค์ ฟรี Facebook เก้าสิบเก้า วัน
เราเดินทางในเวลาตอนตีสองง่วงก็คิดว่าอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมายคิดว่าไม่เป็นไรนะ วันนั้นผมต้องสูญเสียทุกอย่างแค่เพียงคุณคิดว่าไม่เป็นไร ชีวิตของคุณอาจเป็นเหมือนผมก็ได้ครับ
ทุกวินาทีบนท้องถนนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราและคนที่เรารักเลิกคิดว่าไม่เป็นไรสร้างความปลอดภัยร่วมกันนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
เราเดินทางในเวลาตอนตีสองง่วงก็คิดว่าอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมายคิดว่าไม่เป็นไรนะ วันนั้นผมต้องสูญเสียทุกอย่างแค่เพียงคุณคิดว่าไม่เป็นไร ชีวิตของคุณอาจเป็นเหมือนผมก็ได้ครับ
ทุกวินาทีบนท้องถนนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราและคนที่เรารักเลิกคิดว่าไม่เป็นไรสร้างความปลอดภัยร่วมกันนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
เปิดประสบการณ์ใหม่จากดอนเมืองให้คุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชีย
มหาวิทยาลัยรามคำแหงขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรุ่นที่สามสิบแปดระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช บัณฑิตรามมีความรู้คู่คุณธรรม
ชลรัศมีกับวีไอพี
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย ดี แท็ก บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ ธนาคารออมสินเงินฝากยูเซฟวิ่งส์โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone to leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all.
คุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับวีไอพี นะคะและตอนนี้นะคะที่จะพาแขกรับเชิญ วี ไอ พี ตัวน้อยน้องเกลมาเป็นอะไรคะ
อาสาสมัครพี่เลี้ยงแพนด้าค่ะ
นี่เลยวันนี้เราจะได้มาทำของเล่นให้กับเจ้าแพนด้านะคะเดี๋ยวดูซิว่าแพนด้าหลินปิงจะเล่นของเล่นที่น้องเกลทำไหมนะคะและตอนนี้เรามีพี่เลี้ยงตัวจริงนะคะที่อยู่กับเราด้วยนะคะพี่ไก่มงคลลุงหมาดค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก่ค่ะ ค่ะ นี่เลยเดี๋ยววันนี้จะให้น้องเกลนะคะ มาทำของเล่นให้กับเจ้าหลินปิงนะคะ จะทำอะไรยังไงกันดีคะ
วันนี้เราจะทำเป็น ล้อห่วงยางนะครับ แล้วก็ ใส่เป็นพวกผลไม้อะไรเข้าไป
อื
จะให้เขาเล่นเพื่อเป็นเสริมทักษะเขา
ม ค่ะ เล่นแล้วก็ทานได้ด้วย
ทานได้ด้วย
ของโปรดทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผลไม้นะครับ
แอปเปิลนี่ของโปรดน้องเกลปะคะ <laughs> ชอบทานไหม ชอบทานเหมือนแพนด้าเปล่า <laughs> นะ แต่เดี๋ยววันนี้นะ จะทำนะคะ เจ้าขนมหวานเนี่ยถือว่าเป็นขนมหวานของแพนด้าหลินปิงเลยก็ว่าได้ เริ่มต้นเลยค่ะพี่ไก่ขาทำยังไงดีคะ
ตัวนี้เดี๋ยว เราใช้แอปเปิลนะครับ ก็ จะหั่นเป็น แว่นๆนะครับ แล้วก็จะให้น้องเกลเนี่ยกดครีมลงไปนะครับ
นี่
เลือกครีมมาเลยครับ
น้องเกลจะเลือกเอาพิมพ์ไหนหัวใจ กระต่ายหรือว่าหมีคะ
กดลงไปจ้ะ โอเค
โอ้โห แรงดีมาก
โอเคครับ
นี่ไออ่ะ โชว์ฝีมือ ฝีมือน้องเกลใช่ไหม นี่ ปกติทานผักไหมคะ ชอบทานผักไหม ไม่ชอบ <laughs> ปกติทานแครอทไหมคะ ไม่ทานใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะ ได้ตุ๊กตุนตุ๊กตาแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาประกอบ
เราเสียบ
ด้วยการใช้
เหมือน ใบไม้ที่เราเหลาไว้นะครับ ก็ เหมือนเสียบบาร์บีคิวนะครับ ก็ใส่สลับกันไป
ค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ
โอเคได้แล้วครับตอนนี้ เราก็ได้ ของที่จะให้เขาเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ในห่วงยางนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปใส่ในห่วงยางนะ เสร็จแล้วค่ะ น้องเกลถือ โชว์ผลงาน อ่ะ โชว์ผลงานไหวไหม ไหวไหม นี่ <laughs> ผลงาน
กรอบรูป
เป็นกรอบรูปได้ด้วย นะคะ ช่วงนี้ขอบพระคุณพี่ไก่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังมีความพิเศษยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาน้องเกลไปเช็ดตัวหมีแพนด้า อยากจะไปจับตัวเขาไหม อยากค่ะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ตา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  จิบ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  จิบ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  จิบ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it.
และตอนนี้มาถึงช่วงเวลาที่ทั้งสองคนรอคอยแล้วนะคะ น้องเกลน้องกัสนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสเช็ดตัวเจ้าหลินปิง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ แต่ว่าพี่ไก่ขาก็ต้องมีข้อกำหนดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะว่าอะไรที่ควรปฏิบัติและอะไรที่ห้ามทำคะ
ครับ ครับก็เข้ามาข้างในก็ไม่เสียงดังนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแดงๆบอกไว้อยู่นะครับว่า เป็นระยะปลอดภัยนะครับ
ดังนั้นก็ไม่เข้าไปใกล้เส้นสีแดงนะคะเพราะ
ครับแล้วก็ให้อยู่ในสายตาพี่เลี้ยงตลอด
นี่ดังนั้นก็เดี๋ยวพี่ไก่บอกว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ก็คอยฟังพี่ไก่เพราะถึงแม้ว่าเจ้าหลินปิงนั้นจะเป็นสัตว์ที่เชื่องแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็คือสัตว์ป่าบางทีเขาอาจจะเผลอทำร้ายโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะก็ฟังพี่ไก่อย่างเคร่งครัดตกลงไหม
ค่ะ
อ่าเอาล่ะนี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเวลาเจ้าหลินปิงกลับบ้านค่ะ
Right here where you want it is where I'll put my kiss. You don't need no more than this. Right here where you want it. If you've got it, want it. Right here where you want it. If you've seen my lips and you shoot, you cannot miss. Right here where you want it.
เป็นยังไงบ้างน้องเกลน้องกัสค่ะขนเจ้าหลินปิงเป็นยังไงเอ่ย
นุ่ม
นุ่มมากเลยนะสนุกไหม
สนุกค่ะ
นะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะพี่ไก่แล้วก็พี่เอ๋ด้วยนะที่มาสอนเราเช็ดตัวเจ้าหลินปิงแล้วพี่เอ๋นี่คอยหลอกล่อนะให้ขนมนะเจ้าหลินปิงไว้ด้วยอ่ะขอบคุณนะคะค่ะพี่ไก่แล้วก็พี่เอ๋ด้วยขอบพระคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องเกลค่ะวันนี้ได้มาทำกิจกรรมกับหมีแพนด้าสนุกไหม
ดีใจและประทับใจมากค่ะ ที่ได้มาใกล้ชิดกับหมีแพนด้าอย่างนี้ น้องเกลขอขอบคุณพี่ทิพย์มากๆนะคะ ที่พาน้องเกลมาทำกิจกรรมดีๆกับครอบครัวอย่างนี้
ค่ะพี่ทิพย์ต้องขอบคุณน้องเกลด้วยเช่นกันนะคะวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญ วี ไอ พี ในรายการนะคะท้ายที่สุดนี้ถ้าใจน้องเกลนะคะพูดถึงว่าเด็กหญิงเกลเป็นยังไงแล้วอยากจะฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมคะ
เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่
อืม
ถ้าอยาก เก่งดนตรี ต้อง หมั่นฝึกฝนค่ะ
อ๋อใช่เลยนะคะ แล้วมีผลงานอะไรที่อยากจะฝากกับคุณผู้ชมด้วยคะ
น้องเกลขอฝากเพลง I Love You ของน้องเกลด้วยนะคะ ติดต่อน้องเกลได้ที่แฟนเพจเกลโสพิชา แล้วก็อินสตาแกรมเกลโสพิชาค่ะ
โอ้โห ติดตามอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่ทิพย์มีของขวัญนะคะที่จะมอบให้กับน้องเกลนะคะ เป็นของขวัญจากธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อบ้านเพื่อคุณ นี่เป็นกระปุกไว้ใส่สตางค์ได้ด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆค่ะน้องเกลนี่พี่ทิพย์มีเซอร์ไพรส์ที่จะมอบให้นะคะ นั่นก็คือ นี่รูปใครเอ่ย รูปใครคะน้องเกลถ่ายกับหมีแพนด้านะคะ อันนี้พี่ทิพย์มอบให้ด้วยเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ทิพย์แล้วก็น้องเกลนะคะ ได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ รวมทั้งวันนี้เดินทางนะคะ โดยสายการบินแอร์เอเชียสะดวกปลอดภัยนะคะ เรียกว่าใครๆก็บินได้ขอบคุณแอร์เอเชียด้วยเช่นกันนะคะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมใดๆนะคะ เขียนเข้ามาพูดคุยกันได้ที่อยู่อีเมล Facebook ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ทิพย์แล้วก็น้องเกลต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยเพลง I love you เลยดีไหมคะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ฉันคิดว่าที่พี่นั้นเดินไม่ออกจึงโทษแรงโน้มถ่วง พฤติกรรมของพี่นั้นแดงออกมา เพราะอากาศมันร้อนเกินไป
ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก ดี แท็ก ธนาคารอาคารสงเคราะห์
Life is maze and love is riddle. I don't know jack. I want my money back. I want my money back. Just enjoy the show.